And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะครับ ทุกๆเช้าวันจันทร์เราก็มาดูแพ็คใหม่กันเช่นเคยครับ และแน่นอนครับผมควันหลงของผลฟุตบอลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์หรือสดๆร้อนๆเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ก็คือคืนเมื่อคืนนี้นะครับผมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ถือว่าเป็น 1 คู่บิ๊กแมตช์ที่สนุกมากนะครับ ถึงแม้สกอร์จะแค่ 1-0 นะครับจากฟรีคิกสุดสวยของโซโบสไลน์โอ้โหแต่ยิงสวยจริงครับทุกคนโอ้ยิงสวยจริงครับผมนึกถึงเจอราร์ดเลยนะลูกยิงแบบเนี้ยแบบบอลแบบติดสายพุ่งแหม สนุกสนุกครับโอเคนะฮะส่วนแมนยูนะมีชนะแล้วไงวันเสาร์ไงนะครับถึงแม้ว่าอาจจะทุลักทุเล <laughs> แต่ก็ชนะแล้วนะครับผมแล้วที่ผมเคยพูดไปว่าเดี๋ยวแพ็ควันพฤหัสบดีนะแพ็คการ์ดเขียวเนี่ยเดี๋ยวจะมี ถ้าสมมุติว่าแมนยูชนะเนี่ยจะมีการ์ดเขียวของแมนยูถูกปะนะครับลองคิดดูว่าจะเป็นใครในแมตช์นั้นนะครับผมถ้าดูจากเรตติ้งอ่ะ หลายสื่อเนี่ยก็จะบอกว่าบรูโน่ ฟาร์นันเดสนะครับทำผลงานได้ดีสุดนะครับผมแต่บรูโน่มันมีเยอะแล้วไงทุกคน <laughs> เอ็มบูโมน่าสนใจนะครับผมถ้าเป็นการ์ดเขียวผมเชียร์เอ็มบูโมว่ะนะขอให้มาหน่อยนะครับผมไปอันนั้นก็ว่ากันนะครับผมส่วนการ์ดเขียวของลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นโซโบสไลน์แล้วนะแต่ยิงฟรีคิกไปสวยๆแบบนั้นนะครับผมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ผมเข้ามา ID ญี่ปุ่นนะครับผมก็จะมี TOTY ของ 2025 นะครับที่ผ่านมานะครับที่มีแพ็คประกาศมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประกาศเรื่องอะไรเมื่อกี้ <laughs> เป็นภาษาญี่ปุ่น ยังไม่ได้ดูเลยนะสดๆเรียวๆเลยครับส่วนแพ็คใหม่วันนี้นะครับผมแพ็คทีมชาติอิตาลีเฮ้ยบางคนอาจจะมองว่าเป็นนักเตะเดิมๆการ์ดเดิมๆนะครับผมทีมเดิมๆนะครับแหมแต่ต้องบอกว่าแพ็คนี้เนี่ยเป็นสเกลค่าพลังของนักเตะที่สูงพอดิสูงพอสมควรเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้วยนะครับว่าแต่ละตัวในแพ็คนี้เนี่ยน่าสนใจชะไหนเลยนะครับฟาบิโอ คันนาวาโรครับมาพร้อมกับสกิล Fortress ส่วนสูง 176 เซนติเมตรซึ่งอาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนนะครับผมพี่โคก็เลยจัดเอาใจใส่ stat มาค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วมาพร้อมกับสกิล Fortress นั่นเองนะครับป้อมปราการเนาะภาษาไทยถ้าใส่ booster shutdown แบบ auto ครับไป107เลยวะ107เลยนะเว้ยเฮ้ยจำร้อยอะครับทุกคนตัวเล็กใช่ไหมพี่โคก็เลยเอาใจใส่จำร้อยมาเลยโอ้โหอันนี้ auto นะครับแล้วก็เกมรับคุณดูดี103 103ไป up ใส่ speed นิดนึงนะผมว่าน่าจะแจ่มนะครับผมลด defending นะฮะไปใส่ speed นิดนึงนะใส่ speed เพิ่มขึ้นไปให้ถึง90นะครับผมลด defending อีกหน่อยนึงอึ๊บแค่นี้ก็โอเคนะไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวตอนที่ถ้ามีโอกาสรีวิวเดี๋ยวจะต้องลองปรับไปปรับมาแล้วลองเล่นไปเล่นมายัง107อยู่นะสวยๆอยู่นะครับแบบนี้เนี่ยฟาบิโอคันนาวโรครับผมค่าพลังมันล่อตาล่อใจซะเหลือเกินฮะถึงแม้ว่าสรีระส่วนสูงเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราในตอนนี้นะครับผมแต่ถ้ามองว่า gameplay ตอนนี้ภาคพื้นดินสำคัญกว่าไหนเนี่ยเข้าบอลไวๆ speed เร็วๆนะครับผมมันก็น่าลองน่าจัดเหมือนกันไหมล่ะนะครับนี่ถ้ารูปโปรไฟล์ก็มีตีลังกาเคลียร์แบบนี้ด้วยนะครับฟาบิโอคันนาวาโรนะจ๊ะ ตัวต่อมาครับผมโบโบครับคริสเตียนเอ้ยเดี๋ยวเอาโบโบก่อนโบโบคริสเตียนวีเอรี่ครับผมมาพร้อมกับสไตล์นักล่าดักยิงนะฮะหรือว่า goal poacher นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษ2สกิลนะครับอันนี้เปิดภาษาไทย ลูกโค้งปั่นสายฟ้าหรือ Blitz Curler วีเอรี่ Blitz Curler ครับผมแล้วก็จบสกอร์ทุกท่วงท่าหรือว่า Phenomenal Finishing นะครับ2สกิลพิเศษนะจ๊ะคริสเตียนวีเอรี่ถ้าเกิดใส่ booster Tiger Instinct นะครับผมแบบ auto ยังอยู่ที่ 105 แต่ไม่แน่ใจว่าอัพไป 106 ปรับไป 106 ได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้รีวิวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอันนี้ดูแบบ real ๆไปนะ มี Blitz Curler นะครับมี Phenomenal Finishing นะครับผมแล้วก็ Kicking Power สูงจบสกอร์สูงแต่ลูกโค้งเนี่ยอาจจะต้องไปเพิ่มหน่อยถ้าจะไปเน้น blitz แต่ถ้ามองว่าเป็นของขวัญนะครับผมก็อาจจะไปตามนี้ก็ได้นะครับค่าพลังก็ทรงตัวอยู่เหมือนกันนะสำหรับสายกองหน้าเท้าซ้ายนะครับนี่ล่อตาล่อใจมาเลยฮะ105 บ้าไปแล้ว ส่วนพระเอกไม่รู้ว่าเป็นพระเอกของแพ็คหรือเปล่านะครับผมอเลสซานโดเดลปิเอโรครับผมกับร่าง CF กองหน้าสไตล์เป็น Fox in the Box หรือว่าจิ้งจอกในเขตโทษ จิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษนะครับ มากับ 2 สกิลพิเศษเหมือนกันนะครับ ก็คือลูกปั่นโค้งสายฟ้าหรือว่า Blitz Curler นี่แหละเป็นสกิลที่ต้องการนะจ๊ะ แล้วก็อีกสกิลหนึ่งก็คือระเบิดไหนวะระเบิดเร่งความเร็วครับ หรือว่า Acceleration Burst นะครับผม 2 สกิลพิเศษของเดลเปโรในร่างนี้นะครับผมเป็นร่าง CF นะเฮ้ย107เลยวะ อันนี้คือ auto นะโค้ชอินซากี้ auto นะครับ107เลยเหรอวะ บ้าไปแล้ว speed ต้น 101 balance 99เนี่ยลูกโค้ง 95 kicking power ประมาณนี้นะ 89 เดี๋ยวไปเพิ่มได้ถ้าเกิดจะไปเน้น blitz นะครับผมเอ้ย แล้วเอาไปยืนเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายจะดีป่าวะเดลเปโรโซนอะไรเงี้ยนะครับ คือมันน่าสนใจตรงที่ว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยค่าพลังสูงอ่ะ107 107 105แล้วไม่รู้ว่าโบโบนี่ไป106ได้หรือเปล่าครับสเกลค่าพลังค่อนข้างสูงนะครับผมพี่โคอาจจะรู้แล้วว่าเดี๋ยวเราก็คิดว่าเป็นตัวเก่าอีกแล้วตัวเก่าย้อมแมวอีกแล้วนะครับนี่ฮะใส่ค่าพลังมาขนาดนี้เลยจะย้อมแมวอีกหรือเปล่าครับสกิลพิเศษ2สกิลไปด้วยมันล่อตาล่อใจให้เราอยากได้ซื้อเหลือเกินครับทุกคนเอ้ยผมเชื่อว่าบางคนที่มีการ์ดเก่าอยู่นะครับเห็นค่าพลังแบบนี้ก็คงแบบมีหวั่นๆบ้างนะว่าอยากได้นะครับผมผมมีอยู่ 1,800 ทองนะครับเดี๋ยวร่วมสนุกนิดนึงนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะก่อนร่วมสนุกนะครับเดี๋ยว ID นี้นะผมขออนุญาตเปิด Epic ฟรีรัวๆสักนิดนึงด้วยนะครับแล้วก็จะมี Daily Game นะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ Daily Game เนี่ยเมื่อวานนี้ถ้าเกิดใครแทบจะไม่พลาดเลยนะครับผมยิงเข้ามาโดยตลอดเนี่ยก็จะมีโอกาสเปิด Daily Chance Deal นะครับ Daily Game Chance Deal ที่ลุ้นแฟรงค์ไลการ์ดด้วยมีบางคนได้ไปแล้วด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เมื่อวานนะครับวันนี้ก็จะน่าจะเป็นวันแรกที่หลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสเปิดลุ้นกันนะครับผมก็จะลุ้นด้วยในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะแยกคลิปไปเพื่อเปิดตามล่าแฟรงค์ไลการ์ดสำหรับ ID Challenge ผมต่างๆนานานะครับเพราะว่าเป็น Anchorman ที่น่าสนใจด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกัน3แพ็คนะครับในคลิปนี้นะครับผม Daily Game นะครับผมแล้วก็ อะไรนะไออะไรนะอันเนี้ยภารกิจอันเนี้ยเนี่ยลิงก์สมบัตินะครับหรือว่า อะไรวะ Treasure Link โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรากดรับให้หมดเลยนะครับผม เฮ้ยอันนี้มีดราก้อนบอลเป็นของรางวัลด้วยนะใครที่บอกว่าอยากได้แพ็คดราก้อนบอลนะครับผมอันนี้มีลูกดราก้อนบอลเป็นของรางวัลด้วยนะครับกิจกรรมใหม่วันนี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะผมกดรับอันนี้หมดก่อนนะครับปั๊บเข้าไป เมื่อกี้เห็นแวบๆนะฮะนี่กิจกรรมนี้นะ Event Tour National Team นะครับผมอันนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงว่ะเป็นลูกดราก้อนบอล5ดาว Event Challenge เป็นเดียวสุ่มครับเดียวสุ่มหรือว่า chance deal นะฮะที่ขึ้นมาประกาศเมื่อกี้นี่เนาะแล้วอีเวนท์ที่เป็นเนมากองทัพเนมาโคลนนิ่งก็ยังไม่มานะครับเมื่อวานผมก็คิดแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมีอีเวนต์นั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูแบบ PVP นิดนึงมียังวะ National Team แต่ถ้าเป็นอีเวนต์พวกฟังก์ชันไอ้โคลนนิ่งเนมาเนี่ยยังไม่เห็นนะครับยังมี Golden Goal อยู่นะครับอันใหม่ก็ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีให้เล่นอะไรแปลกๆแบบนั้นนะครับไม่มีเนาะโอเคเดี๋ยวขอเปิดนิดนึงครับอันแรกนะครับขออนุญาต Daily Game Chance Deal ก่อนเลยนะครับผม Daily Game Box นะครับผมเราลุ้นแฟรงค์ไรการ์ดเป็น Epic หนึ่งเดียวในแพ็คนี้นะครับผมสไตล์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสมอแดนกลางนะฮะหรือว่า Anchorman นะครับผมแต่ว่าค่าพลังจะสวยสดงดงามเล่นจะดีหรือเปล่าเนี่ยไม่มันร่าง Ajax ด้วยนะครับผมอ่ะลองดูครับว่าจะได้หรือไม่ครับบางคนได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ AMF ชวดฉลูขันเถาะไปฮะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับเฟี้ยงเข้าไป อ่ะโอเค ต่อไปครับ ขออนุญาตเปิดตรงนี้รัวๆนะ84จุ่มนะครับ84เปิดนะครับผมไปรัวๆเลยแล้วกันครับจะได้กี่ตัวครับผมสำหรับ Epic ฟรีในแพ็คนี้นะครับปุ๊บเกลือไป1จุ่มครับ เอาไวๆเลยครับไปต่อครับ ฮึบ ฮึบ อยากได้สัก3ตัว ผมยังไม่เคยได้ถึง3ตัวเลยนะยังไม่มี ID ไหนที่ผมได้3ตัวเลยนะได้สูงสุด2ตัวนะครับฮึบ นั่งเคลียร์อีเวนต์ไปนะคนเล่นหลายดีก็จะลำบากแบบนี้เนาะไปฮะ ใช้เวลาซื้อเวลาซื้อเวลาฮะ ไป เวลาคือต้นทุนชีวิตเหมือนกันด้วยเฮ้ยบางทีเนี่ยเวลามันเป็นต้นทุนชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดนะครับนี่มาแล้ว1ตัวการ์ดเขียวเอ้ยไม่ใช่ไฮไลท์โถ2ตัว Epic ยังไม่มีจ้าเหลือ34ฮะ ไป ฮึบ ขอลาองลาอูมาก็ยังดีหน่อยนะฮะ นะหรือโรซิกี้ก็ได้อย่าพูดถึงโรซิกี้เดี๋ยวโรซิกี้มานี่ยังไม่มาเฮ้ยมันจะเกลือเหรอวะเนี่ย จะไม่ได้สักตัวเลยเหรอ เหลือ14จุ่มครับไป14เปิดขอสักตัวนึงเถอะโอ้โห CF เขียวไฮไลท์โอ้โห แม่เจ้าไม่ได้สักตัวเลยเหรอ โอ้อะไรวะอ่ะปลอบใจผมหน่อยตัวหนึ่งขอโรซิกี้ก็ได้ เฮ้ยเรียบร้อย <laughs> ท่าไม่ดีละกินตุตุแล้วอ่ะ แพ็คฟรีอันนี้ยังไม่ได้สักตัวหนึ่งเลยนะกินตุตุแล้วเราจะไปเปิดแพ็คอิตาลีด้วยนะครับผมจะเป็นยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเอาเคสนะครับล้างเกลือไปแล้วเราล้างเกลือไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้แพ็คนี้นะแพ็ควันจันทร์นี้นะครับผมต้องได้ตัวนี้แน่นอนครับถามผมนะถ้าอยากได้ใครมากที่สุดทั้ง3ตัวนี้นะครับคงเป็น เดลเปโลนะครับรองลงมาก็เป็นคันนาวาโลนะครับอยากลองเหมือนกันนะครับแล้วก็เวียรี่ตามท้ายนะครับผมแต่ถ้าได้มาทั้ง3ตัวก็จะดีมากๆนะครับไปขอลองหน่อยเด้ เอาหน่อยเด้เมื่อกี้เราล้างเกลือไปแล้วครับ1 2 3ขอ3ตัวเลยครับเป็นไปได้ไหมเนาะ CB โอ้โหเกลือครับ โอ้เกลือล้วนไม่มีวัวปนเลยเหรอเนี่ย เกลือล้วนไม่มีน้ำตาลปนเลยเหรอ อะไรวะ เฮ้ย ไอฟรีก็ไม่ได้ไลกาดก็ไม่มา อิตาลีจะไม่มาเลยเหรอ อันนี้150ตัวอ่ะอีกทีนึงเอา ขอเดลเปโลหน่อยครับ เดลเปโลครับ กดเข้าไปดูบ้างดิเนี่ยอยากได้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  เดลเปโลนะครับ1 2 3ไป เดลเปโลครับฮึบ LMF เดลเปียโรมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นตัวหลอกครับ มาดีมาโก้เป็นตัวหลอกเดี๋ยวก็ตกใจแล้วก็ลุ้นอีกทีว่าจะเป็นใครเดลเปโลหน่อยครับฮึบลอเบอร์10อเลสซานโดเดลเปียโร เอา
Got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're
มาเพิ่มอีกตัวได้ปะแหมตัวเดียวก็โอเค เอา <laughs> ยังดีเมื่อกี้เราล้างเกลือไปแล้วเหลืออีก200ลองหน่อยเด้เผื่อสอยดาวดึงได้อีกหน่อย <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออีกจุ่มหนึ่งขออีกจุ่มหนึ่งแถมคันนาบโลมาให้ผมหน่อยเด้ฮึบเรียบร้อย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มาตัวหนึ่ง
A few moments later.
เราเอามาเสริมทับตรงนี้หน่อยนะครับไหนวะโอ้ยคลังเต็มฮะโอ้ยเอามาใส่ทีมนิดนึงครับอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงเนาะเปลี่ยนแผนไหมเนาะเควินเดบอยเนาะผมว่าเราจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับอย่างเงี้ย หน้าคู่ครับเดี๋ยวเปโลยืนต่ำๆนิดนึงนี่ เดี๋ยวเปโลโซนครับแน่ ฮึบฮึบปั๊บเข้าไป106ไปแล้วครับผมเดี๋ยว booster เนี่ยมีแบบสุ่มอยู่15ชิ้นนะขอสุ่มแป๊บนึงขอสุ่มนิดนึง เฮ้ย ได้ shooting เฉย shooting ยังไป106เพราะว่าโค้ชผมเป็น1 boost นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดจะยังไงเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะสำหรับอเลสซานโดเดลเปโรนะครับรวมถึงฟาบิโอคานาบาโรก็คริสเตียนวิลลี่ถ้าเกิดว่าทำทันนะนี่ค่าพลังก็จะได้ประมาณนี้นะครับ auto นะครับยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับแต่ควรปรับไหมผมว่าคิดว่าจะต้องปรับนิดนึงนะครับผมดูทรงแล้วต้องปรับนิดนึงแล้วก็ booster ต้องเปลี่ยนจากนี้นิดนึงนะครับผมโอเคฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับแฟรงค์รายการก็เช่นกันเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับแต่ขอตามล่าก่อนนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปล่า ID อื่นด้วยนะครับผมและรวมถึง Epic ฟรีนะ80กระจุ่ม80กระเปิดเนี่ยก็ยังต้องล่าต่อไปสำหรับผมนะ <laughs> ยังเกลืออยู่นะอยากได้ ID ที่มีได้3ตัว4ตัวเนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับเฟอร์นันโด ตอเรสผมรีวิวให้แล้วนะครับในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมคลิปรีวิวส่วนใหญ่ก็จะขอลงในช่องนั้นแล้วกันใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ไปละสบายนะครับสบาย
Me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.